สวัสดีครับ อยู่กับผม Prin2552 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำฟาร์มข้าวเก็บเกี่ยวอัตโนมัตินะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย วันนี้ ขั้นตอนแรกให้หาพื้นหญ้าที่มีระดับเสมอกัน และมีความกว้างยาว 11 คูณ 11 อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมีถังน้ำ1ถัง โฮอะไรก็ได้ เมล็ดพืช ข้าว แครอท นู่นนี่นั่น โปเตโต้ ได้หมด ขั้นตอนแรกก็ ทุบบล็อก1บล็อก แล้วก็วางน้ำ เสร็จแล้วพรวนดิน ซ้าย4ช่อง ขวา4ช่อง ด้านบน4ช่อง แล้วก็ด้านล่าง4ช่อง เกิน โดดเหยียบ เสร็จแล้วก็ให้เราปลูกพืชที่เราต้องการปลูกลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปรอพืชโตให้หมด อุปกรณ์เซตที่2ที่เราต้องมีครับ ก็คือบล็อกอะไรก็ได้ dispenser redstone dust แล้วก็ redstone repeater นะครับ ปุ่ม ถังน้ำ4ถัง ขั้นตอนแรกก็วางบล็อกขึ้นมาสูง3บล็อกอย่างนี้ ต่อมาเรื่อยๆเลยครับ จนรอบฟาร์ม วาง dispenser ตรงมุมทั้ง4 วางให้ปากคว่ำลงนี้นะครับ ให้เราเลือกวางปุ่มสักที่นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อ redstone เลย ต่อให้ครบทุกเครื่อง ถ้าเรากดปุ่มมันจะมีจุดที่ไฟไปไม่ถึงนะครับ ก็คือ dispenser ตัวนู้นนะครับ ให้เราเอา redstone repeater มาวางตรงนี้แทน นี่ แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวลองกดปุ่มดูนะ นี่ไฟไปถึงครบ4เครื่องแล้ว ใส่ถังน้ำเข้าไปใน dispenser ทั้ง4เครื่อง อุปกรณ์เซตที่3นะครับ ก็คือกระจก หรือว่าจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ของตกแต่งต่างๆเนาะ ก็จะวางกระจกปิดฟาร์มนี้เลยนะครับ เวลาน้ำไหลออกมาไอเทมมันจะได้ไม่กระจายออกมาด้านนอก อุปกรณ์เซตที่ 4 นะครับ ก็คือกล่อง hopper แล้วก็ shovel ไฟนะครับ เราก็จะมาตรงน้ำตรงกลางนะ ขุดลงไปเลย 3 บล็อก เสร็จแล้วเอาบล็อกอะไรก็ได้ อุดตรงนี้อย่าอุดน้ำนะ อุดตรงนี้ นี่ โอเค ทีนี้ให้เรา วางกล่อง แล้วก็ ต่อท่อ hopper ปึ๊บ แบบนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็จะ ออกไปข้างนอกก่อน โอเค ปึ๊บ กลับมาที่ฟาร์มตรงนี้ วาง hopper อีกรอบนึง แค่นี้เลยครับ นี่วาง jack-o'-lantern ตกแต่งนะ นี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟาร์มของเรา ใครจะตกแต่งอะไรเพิ่มก็แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันนะครับ กดปุ่ม เห็นไหมครับ ข้าวมันก็จะไปรวมกันตรงกลาง พอเราดูว่าไอเทมมันตกไปตรงกลางหมดเสร็จแล้วเราก็ กดปุ่มอีกรอบหนึ่งได้เลย เพื่อเป็นการเก็บน้ำนะครับ ไอเทมลอยอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ว่ามันไม่ลงท่อนะครับ มันกำลังลงแต่ว่าท่อมัน ลำเลียงช้า ก็ต้องรอหน่อยเนาะเสร็จแล้วเราก็มาปลูกใหม่เพิ่มได้เลย ก็เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ ฟาร์มเก็บข้าวอัตโนมัติ เก็บเกี่ยวอัตโนมัติ ก็เดี๋ยวจะไปสร้างใน map Survival ของผมด้วยเนาะ Prin Get Start 1.20 โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ ฝนตกพอดี ไป บ๊ายบาย